เวลาเราพูดถึงการตั้งครรภ์ให้มีคุณภาพเนี่ย ภาพแรก ๆ ที่นึกถึงก็คงจะเป็นเรื่องอาหารการกิน หรือว่าการไปหาคุณหมอตามนัดใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่าจริง ๆ แล้วมีอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ เลยนะ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ซึ่งวันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยว่า เอ๊ะ สุขภาพในช่องปากของเราเนี่ย มันจะส่งผลโดยตรงไปถึงลูกน้อยที่อยู่ในท้องได้ยังไงกัน บอกเลยว่ามันเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ และไอ้ความเชื่อมโยงที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เลยนะ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงแล้วก็สำคัญมากๆ ด้วย การที่เราทำความเข้าใจจุดนี้นะครับ ถือเป็นก้าวแรกเลยที่จะทำให้การตั้งครรภ์ครั้งนี้ แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยครับ สุขภาพช่องปากของคุณแม่ที่ไม่ดีเนี่ย สามารถส่งผลกระทบไปถึงทารกในครรภ์ได้โดยตรงเลย แล้วผลกระทบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เราไปดูกันต่อเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ความเสี่ยงที่ว่าที่บอกว่ามองข้ามไม่ได้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ และมันจะส่งผลกระทบที่น่ากังวลอะไรได้บ้าง จากข้อมูลของกรมอนามัยเลยนะครับ ตัวการสำคัญที่ต้องคอยระวังเป็นพิเศษเลยเนี่ย มีอยู่ 2 อย่างหลักๆ เลยครับ 1 คือโรคปริทันต์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโรคเหงือกอักเสบนั่นแหละครับ และ 2 ก็คือปัญหาฟันผุ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยแหละครับ ที่สามารถนำไปสู่ความเสี่ยงที่มันร้ายแรงกว่าที่เราคาดคิดได้ ความเสี่ยงแรกเลยนะครับ ที่เชื่อมโยงโดยตรงกับสุขภาพช่องปากที่ไม่ดี ก็คือการคลอดก่อนกำหนดครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นภาวะที่น่ากังวลมากๆ แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างมากเลยต่อสุขภาพของทารกแรกเกิด ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ปัญหาสุขภาพในช่องปาก ยังไปเพิ่มความเสี่ยงที่ทารกจะคลอดออกมา แล้วมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าเกณฑ์อีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้อาจจะส่งผลไปถึงพัฒนาการของเขาในระยะยาวได้เลยทีเดียว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยครับ ก็คือเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากของคุณแม่เนี่ย มันสามารถถ่ายทอดไปสู่ลูกน้อยได้ด้วย ซึ่งมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพช่องปากของลูกในอนาคตได้เลยนะครับ พอเรารู้ถึงความเสี่ยงกันไปแล้ว ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีป้องกันกันบ้างดีกว่า ทางกรมอนามัยเนี่ยเขาก็ได้ให้คำแนะนำแล้วก็แผนปฏิบัติการง่ายๆ มาเลย ที่จะช่วยให้คุณแม่สามารถดูแลสุขภาพช่องปากได้อย่างมั่นใจ เพื่อการตั้งครรภ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ เริ่มจากสูตรที่จำง่ายแล้วก็ทำได้จริงเลยครับ นั่นก็คือสูตร 2-2-2 ครับ 1 คือแปรงฟันวันละ 2 ครั้ง ก็คือตอนเช้ากับก่อนนอน 2 คือแต่ละครั้งที่แปรงเนี่ยให้แปรงนานอย่างน้อย 2 นาทีนะครับ และ 3 ที่สำคัญมากเลยคือ หลังจากแปรงฟันเสร็จแล้วให้งดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไปอีก 2 ชั่วโมงเต็มๆ เลยครับ เพื่อให้ฟลูออไรด์ได้ทำงานปกป้องฟันของเราได้อย่างเต็มที่นั่นเอง นอกเหนือจากวิธีการแปรงแล้วเนี่ย ตัวยาสีฟันที่เราใช้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ข้อมูลเขาแนะนำให้เลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ความเข้มข้น 1,500 ppm ครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันฟันผุ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวฟันของเราแข็งแรงขึ้นด้วย แต่ว่าการดูแลไม่ได้จบแค่การแปรงฟันนะครับ การใช้ไหมขัดฟันทุกวันเพื่อทำความสะอาดในซอกฟันที่แปรงสีฟันเข้าไม่ถึงเนี่ยก็สำคัญมากๆเลย แล้วก็ควรจะพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพช่องปาก แล้วก็ขูดหินปูนอย่างน้อยหนึ่งครั้งระหว่างตั้งครรภ์นะครับ และแน่นอนว่าการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ แล้วก็เลือกของหวานที่ไม่หวาน ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพช่องปากแบบองค์รวมด้วยครับ นอกเหนือจากวิธีดูแลโดยทั่วไปแล้วนะครับ ยังมีคำแนะนำพิเศษสำหรับบางสถานการณ์โดยเฉพาะ แล้วก็มีประเด็นสำคัญที่อยากจะย้ำให้จำขึ้นใจกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ ข้อนี้คือสำคัญมากๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่มีอาการแพ้ท้องอยู่ จำไว้เลยนะครับว่า หลังอาเจียน ห้าม ห้ามแปรงฟันทันทีเด็ดขาด เพราะอะไรนั่นเหรอครับ ก็เพราะว่าในปากเราตอนนั้นเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยกรดจากกระเพาะอาหาร การแปรงฟันเข้าไปตอนนั้น จะยิ่งไปทำลายสารเคลือบฟันของเราอย่างรุนแรงเลยครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือให้บ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์แทน จะช่วยลดความเป็นกรดแล้วก็ช่วยปกป้องฟันได้ดีกว่าครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปประเด็นที่สำคัญที่สุด ที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยก็คือข้อความนี้เลยครับ ภาวะเหงือกอักเสบที่รุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปัญหาในช่องปาก แต่มันมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับความเสี่ยงที่ร้ายแรงมากๆ ต่อลูกน้อยในครรภ์ นี่คือคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดเลยจากข้อมูลที่เรานำมาฝากกันครับ และนี่ก็คือคำแนะนำที่ตรงไปตรงมาแล้วก็สำคัญที่สุดจากกรมอนามัยครับ คือถ้าหากสังเกตเห็นความผิดปกติอะไรก็ตามในช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นเลือดออกตามไรฟัน เหงือกบวม หรือว่ามีอาการปวดฟัน อย่าลังเลครับ ให้รีบไปพบทันตแพทย์ทันที การดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ คือสิ่งที่ดีที่สุดครับ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกท่านได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่าสุขภาพช่องปากของเราในวันนี้ พร้อมสำหรับลูกน้อยแล้วหรือยัง เพราะว่าการดูแลช่องปากให้ดีเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณแม่เองนะครับ แต่คือการเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุด เพื่อที่จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวอย่างแข็งแรงและปลอดภัยครับ